ขาวอวบจริงๆค่ะทุกคน ว้าว
ทุกคน ตอนนี้เราแกะชั้นที่สองออกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ทิชชู่บางมากค่ะทุกคนสามารถแกะออกได้ง่ายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ Timo Roosa ไทยฟินค่ะ วันนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะนำเคล็ดลับการเพาะถั่วงอกยังไงให้ขาวอวบมาฝากเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็คือลองเพาะแล้วหลายรอบแล้วนะคะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ค่ะทุกคน ดูค่ะ ว้าว สวยงามค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่นะคะ ก็ที่จริงสามวันก็สามารถทานได้แล้วนะคะทุกคน แต่เราปล่อยไว้ถึงวันที่สี่นะคะ เพื่อว่าที่จะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะว่าการเพาะถั่วงอกขาวอวบนั้นต้องทำยังไงบ้าง บอกเลยค่ะว่าไม่ยากเลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์และวิธีการเพาะถั่วงอกกันค่ะ หนึ่งเลยค่ะ เมล็ดถั่วเขียว สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ต่อไปก็คือตะแกรงสำหรับเพาะและถาดสำหรับรองน้ำค่ะทุกคน ตะแกรงนะคะ วันนี้จะใช้ตะแกรงทำความสะอาดบลูเบอรี่มาเพาะกันค่ะ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวที่เพื่อนๆเห็นก็คือเมล็ดถั่วเขียวที่มีการงอกเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าตัวนี้เราแช่น้ำไว้แล้วหนึ่งคืนค่ะทุกคน เรามีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ค่ะ เรามาดูขั้นตอนวิธีการเพาะกันเลยค่ะ ลำดับแรกให้ล้างถั่วเขียวให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะแช่ถั่วเขียวด้วยน้ำอุ่นกันค่ะ น้ำอุ่นไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนหรือประมาณสิบสองชั่วโมงเมื่อเราได้เมล็ดถั่วเขียวที่แช่ไว้แล้ว เราก็จะใส่กระดาษทิชชู่ลงบนตะแกรง ตามด้วยการโรยเมล็ดถั่วเขียวลงบนกระดาษทิชชู่ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้กระดาษทิชชู่วางทับอีกหนึ่งชั้น และก็โรยเมล็ดถั่วเขียวลงไปเป็นชั้นที่สองค่ะรดน้ำลงบนเมล็ดถั่วเขียวให้ชุ่ม และปิดทับด้วยกระดาษทิชชู่อีกหนึ่งชั้น หลังจากนั้นเราจะโรยเมล็ดถั่วเขียวลงไปบนกระดาษทิชชู่เป็นชั้นที่สาม เพราะว่าเรายังเหลือเมล็ดถั่วเขียวอีกนิดนึงนะคะ รดน้ำให้ชุ่มค่ะ จัดกระดาษทิชชู่ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะใช้กระดาษฟอยล์ปิดบนตะแกรงนะคะ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆอาจจะใช้ถุงพลาสติกในการปิดหรืออาจจะใช้ฝาภาชนะในการปิดข้างบนตะแกรงก็ได้ค่ะ เจาะรูเพื่อให้เกิดการระบายอากาศ หลังจากนั้นเราจะห่อด้วยถุงดำและเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าถั่วงอกของเราวันที่หนึ่งจะเป็นยังไงค่ะสำหรับวันที่หนึ่งนะคะ เราจะเทน้ำในถาดรองน้ำทิ้งทุกวันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะรดน้ำในช่วงเช้าทุกๆเช้าค่ะ รดให้ชุ่ม ช่วงเย็นเราไม่ต้องรดก็ได้นะคะ แต่ใครที่อยากจะรดทั้งเช้าทั้งเย็นก็สามารถทำได้ค่ะทุกคนในส่วนของวันที่สอง วันที่สาม และวันที่สี่ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทำเหมือนเดิมกับวันที่หนึ่งก็คือเทน้ำในถาดรองน้ำออก แอบมาเช็คดูกันหน่อยค่ะว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้เริ่มยาวขึ้นแล้วค่ะทุกคนน้ำที่เรารดน้ำนะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะ จะมีน้ำขังอยู่ เราก็จะเทน้ำทิ้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำบนถั่วงอกของเราให้ชุ่มเลยค่ะทุกคน ทำการปิดด้วยกระดาษฟอยล์เหมือนเดิมค่ะ ห่อด้วยถุงดำเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง เรามาดูกันต่อวันที่สามค่ะวันที่สามน้องๆเริ่มโตเป็นสาวกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบทานถั่วงอกอ่อนๆก็สามารถนำไปเป็นอาหารได้แล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ น้องๆเริ่มโตขึ้นเยอะเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมกับวันที่หนึ่งและวันที่สองนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม ห่อด้วยกระดาษฟอยล์ และถุงดำเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูวันที่สี่วันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆ โตเต็มที่แล้วค่ะ
ตรงนี้เป็นชั้นที่สองของเรานะคะทุกคนหลังจากที่เราเอาชั้นแรกออกเพราะว่าชั้นแรกเราเติมไปเนื่องจากเมล็ดเราเหลือนะคะ ชั้นที่สองของเราก็สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะทุกคน เรามาดูผลงานชิ้นที่สองชั้นที่สอง ทุกคนตอนนี้เราแกะชั้นที่สองออกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ทิชชู่บางมากค่ะทุกคนสามารถแกะออกได้ง่ายนะคะหลายๆคนอาจจะกลัวว่าเวลาแกะถั่วงอกออกมาแล้วมันจะยากนะคะ แต่เราวางกระดาษทิชชู่ไว้ค่อนข้างบางก็เลยทำให้เราแกะออกง่ายนะคะทุกคน ตอนนี้อยากให้ทุกคนเห็นชั้นแรกค่ะทุกคนชั้นแรกเราหว่านเมล็ดลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามือหนักไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นชั้นสุดท้ายค่ะทุกคนเป็นชั้นสุดท้าย มาดูใกล้ๆกันค่ะ ชั้นสุดท้ายก็ยังสวยค่ะทุกคน รู้สึกว่าจะจะอวบกว่าเพื่อนด้วยนะคะ ทุกคนดูค่ะ ชั้นสุดท้ายขาวอวบมาก ทุกคนรากไม่ติดเลยนะคะ อู้ถาดเราอยู่ตรงนู้น เนี่ยค่ะทุกคน ชั้นแรกของเรานะคะ แกะ กระดาษก็จะหลุด แล้วมันก็จะหลุดจากกระดาษทิชชู่เลยค่ะทุกคน นะคะ อาจจะติดมานิดหน่อยแต่เราก็สามารถถอดออกได้นะคะทำความสะอาดมันได้เนาะ ขาวอวบจริงๆค่ะทุกคนว้าว ว้าว สวยสวยสวยมาก จริงมันต้องใช้สองมือ ทุกคนดูค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนเราจะได้เต็มถาดแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้ลูกเอ่อ ลูกคนเล็กเจ้าตัวเจ้าน้องตูลี่เจ้าตัวป่วนของเรานะคะไป ตลาดกับคุณพ่อนะคะไปซื้อของเนาะ โอ้ยดึงดึงดึง ทุกคนดูค่ะลากยาวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะเรากินรากได้ด้วยนะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ว้าว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังหาวิธีการเพาะถั่วงอกยังไงให้ขาวอวบนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ